สามวิธีตัดใจจากการไปหลงรักคนมีเจ้าของ ข้อหนึ่งเลยนะครับ ให้เรา เอาใจเขามาใส่ใจเรา ถ้ามองข้ามเรื่องของตัณหาและความอยากออกไปก่อน ให้ไปโฟกัสเรื่องศีลธรรมจรรยา มันผิดศีลนะครับ การผิดลูกผิดเมียหรือเป็นชู้กับคนอื่น ยิ่งถ้าเขามีครอบครัวที่อบอุ่น มีลูกที่น่ารักอยู่แล้ว อย่าทำเลยครับ มันบาป แค่คิดก็ผิดละครับ ข้อสองนะครับ รีบตัดไฟแต่ต้นลม ถ้าวันนี้คุณหลงรักเขาไปแล้วนะครับ จนโงหัวไม่ขึ้น ให้รีบเตือนตัวเองเลยครับว่า ให้รีบถอนตัวเองออกมาจากโศกนาฏกรรมแห่งความรักครั้งนี้ ให้โดยด่วน ไม่เช่นนั้นคุณจะถลำลึกเข้าไป จนไม่สามารถถอนตัวกลับออกมาได้โดยง่าย และในท้ายที่สุดมันก็จะเกิดการสูญเสียขึ้น ไม่ว่าฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งอย่างแน่นอน ข้อสามแล้วนะครับ มองโลกตามความเป็นจริง อย่าอินเกิน นี่ไม่ใช่ละคร อย่าคิดว่าตัวเองเป็นตัวร้ายในละคร ที่ต้องตบตีแย่งชิงเอาคนรักนั้นมาเป็นของของเราเอง แต่จงเปิดใจมองไปรอบๆครับ โลกใบนี้ยังมีคนอีกเป็นพันล้านคน ที่ควรคู่กับเรา ที่เหมาะที่จะเป็นคนรักของเรา และให้คิดซะว่าความรักนะครับ ในบางครั้ง ไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของหรือครอบครอง เราก็สามารถสุขอยู่ในใจได้ ฝากไว้ให้คิด